ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่หลายคนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์กันค่อนข้างเยอะตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา กรณีที่คุณโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์จะว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงระดมทุนมอบให้กับโรงพยาบาลนะครับ คือเรื่องนี้อย่างที่บอกไปว่ามีคนตั้งข้อสังเกตถึงเรื่องของความเสี่ยง แต่ถ้ามองในอีกมุมหนึ่งเองก็อาจจะเป็นโอกาสของคนในพื้นที่เช่นเดียวกัน ขณะที่นักข่าวไปคุยกับคุณโตโน่เมื่อวานนี้ ยืนยันว่าตอนนี้พร้อม 100% ทั้งกายและใจครับ นี่เป็นภาพที่คุณโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์นะครับ ฝึกซ้อมว่ายน้ำแล้วก็ทดสอบสมรรถภาพร่างกายภายในอุโมงค์น้ำฝึกพลังงานในการว่ายน้ำที่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งมีแห่งเดียวในอาเซียน ซึ่งภายหลังจากที่มีเอกสารการเผยแพร่ออกมาระบุว่าคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ยินดีให้ความอนุเคราะห์ โดยมีค่าใช้จ่ายตามระเบียบก็มีประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีเอกสารการประชุมระบุถึงการเตรียมงาน แล้วก็ภารกิจที่จะต้องทำ 33 รายการ มีรายชื่อหน่วยงานหรือว่าสังกัดที่ต้องรับผิดชอบ อย่างเช่น ทีมแพทย์พยาบาล การจัดหารถพยาบาล อบจ.นครพนมก็ต้องไปสนับสนุนอาหารของทีมงาน เรือลำใหญ่สำหรับทีมดูแลความปลอดภัย แล้วก็ยังมีรถตู้ ไม่หมดนะครับ ยังมีการจัดตั้งเวทีแสงสีเสียง มีพิธีสงฆ์รถตำรวจนำขบวน แต่อีกด้านหนึ่ง แม้ว่าจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการที่ต้องเตรียมกันเยอะขนาดนี้ หลายคนก็มองว่านี่จะเป็นโอกาสในการร่วมงาน และแสดงความสามารถขยายโอกาสภาคการท่องเที่ยวและท้องถิ่นได้ครับ มีคำชี้แจงจากคนที่จัดกิจกรรม นายกฤษณะบุญยพัทโร ก็บอกว่าเอกสารที่มีการเผยแพร่ออกมานั้น เป็นเอกสารชุดแรกๆที่มีการพูดคุยกับทางจังหวัดนครพนม เพื่อหารือร่วมกัน โดยหลายภาคส่วนก็ให้ความอนุเคราะห์อุปกรณ์ครับ ส่วนใหญ่มีอยู่แล้วก็ช่วยเหลือกันไปตามกำลังที่มี ส่วนไหนขาดทีมโตโน่ก็จะเป็นคนจัดหาด้วยตัวเอง ยืนยันว่าไม่เป็นภาระใคร เพราะเจตนาก็คือการไปเพื่อให้ครับ ล่าสุดเมื่อวานนี้นี่คือภาพที่เกิดขึ้นครับ คุณโตโน่เดินทางถึงจังหวัดนครพนมแล้วนะครับ และเดินทางไปที่ชมรมนกเป็ดน้ำโขงนครพนม ไปร่วมกิจกรรมเก็บขยะรักษาสิ่งแวดล้อม และลงเรือดูร่องน้ำที่จะว่ายน้ำทำกิจกรรมในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ก็ยืนยันถึงสภาพจิตใจร่างกาย พร้อมเต็มที่ยิ่งได้ดูสภาพพื้นที่ก็ยิ่งมั่นใจและไม่รู้สึกท้อครับ
ส่วนดราม่าต่างๆ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ไม่ต้องเป็นห่วง ผมไม่ได้รู้สึก ท้อแท้อะไร นะครับ มีแต่รู้สึกว่า เราจะช่วย เราจะทำให้ดีที่สุด นะครับ ดังนั้น พร้อมครับ อีก 3 วันครับ
สำหรับกิจกรรมว่ายน้ำข้ามโขงระยะทางไปกลับ 15 กิโลเมตรนะครับจัดขึ้นเสาร์นี้แล้วครับระดมทุนจัดหาเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาล 2 แห่ง คือโรงพยาบาลนครพนม และก็โรงพยาบาลแขวงคำม่วนประเทศลาวนั่นเองนะครับคืออย่างที่คุณผู้ชมเห็นจากกราฟิกในภาพนะครับก็จะเริ่มว่ายเนี่ยข้ามฝั่งโขงไปที่ฝั่งคำม่วนแขวงคำม่วนของประเทศลาวที่หลายคนกังวลก็คือในช่วงนี้เป็นฤดูน้ำหลากแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
น้ำค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ระดับน้ำก็ค่อนข้างสูงแล้วก็ไหลเชี่ยวด้วยอาจจะเป็นความเสี่ยงเป็นอันตรายหรือไม่อย่างไรจริงๆจุดนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตในภาพที่ถ่ายจากดาวเทียมอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงเลยฤดูน้ำหลากไปแล้วเป็นช่วงหน้าหนาวหรือว่าหน้าแล้งภาพของแม่น้ำโขงเนี่ยจะแตกต่างไปมากเลยทีเดียวนะครับอย่างภาพนี้ผมถ่ายเองนะครับช่วงประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ
อืม ค่ะ
คือที่นครพนมเนี่ยมันจะมีความเอกลักษณ์โดดเด่นอยู่อย่างหนึ่งนะครับพอเข้าสู่ช่วงหน้าแล้งจะเห็นเป็นเนินทรายลักษณะแบบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพนี้เรียกว่าเนินทรายสีโคตบูรณ์นะครับ
อืม อ้อ
ซึ่งเนินทรายแห่งนี้ถ้าเวลาน้ำลงเยอะๆมันจะกินพื้นที่เข้าไปเกือบประมาณครึ่งของแม่น้ำโขง
ค่ะ
โอ้
แม่น้ำโขงเนี่ยความกว้างประมาณ2กิโลเมตรถ้าเกิดว่าเป็นช่วงหน้าฝนก็จะ2กิโลเมตรเต็มๆแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งน้ำมันจะลดลงไปค่อนข้างมากและอย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะเหลือเพียงแค่ความกว้างเนี่ยไม่ถึง2กิโลเมตรประมาณแค่1กิโลเมตรเท่านั้นเองมันก็จะทำให้การว่ายน้ำเนี่ยง่ายมากขึ้นดังนั้นภาพที่หลายคนกังวลก็คือพอเห็นน้ำโขงที่ไหลเชี่ยวอย่างที่เห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ตอนที่คุณโตโน่ไปลงเรือเนี่ยต่างกับที่ผมไปถ่ายค่อนข้างมาก
อ้อ
น้ำมันเชี่ยวน้ำมันแรงมากหลายคนก็เลยอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าถ้าเกิดว่าว่ายน้ำไปเนี่ยมันจะเป็นอันตรายหรือเปล่านะครับ
ค่ะความจริงตามกำหนดการคือจะว่ายข้ามไปว่ายเนี่ยวันสัก3
ใช่ค่ะ
ชั่วโมงเสร็จแล้วไปพักฝั่งนู้น
อ้อ
ครับ
พอร่างกายเนี่ยพร้อมเสร็จปุ๊บจึงว่ายกลับมาฝั่งไทยหลายคนก็กังวลนะว่ายไปว่ายกลับมา
อืม
ครับว่ายกลับนี่ทวนน้ำอีกนะครับ
เรื่องของความปลอดภัย
ใช่
ค่ะ
น่าจะต้องใช้พละกำลังมากถึงได้มีการฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องนะคะ